พิง
ที่บริการรับทานของพวกเขาเนาะเออก็ขอให้มีอายุวันนะสุขภาละเด้อพี่น้องเด้อความเจ็บจะได้ความไข้ยามีเนาะพี่น้องเนาะ
พิงก็เอาเงินให้ยายลูกอ่ะ อ่ะ นี่นี่เอาเงินเอาเงินปอนให้ยายลูกไปนี่นี่เอาอีกใบนึง นี่ยายเด้อ
อ่าสุขกายสบายใจ
ให้ไปตู้ลูกหล่ะไป
แล้ววันนี้ก็ต่อมาอีกก็ยังมีครอบครัวพอคำสีเนาะเออพอคำสีเนี่ยมาจากบ้านคำแห้งเราพี่น้องเนาะโอ้บ้านบ้านบ้านแบงคำไหลเนาะขนาดเนาะเออพี่น้องทั้งบ้านแบงคำไหลเราวัฒนาให้ปัจจัยหนึ่งแสนกีบเนี่ยต่อมาอีกก็ยังมีครอบครัวของนางแก้วมาจากเมืองคำไหล
ให้ตู้ เลยไปลูกไป ไปไปนี่ไป โอ้ย เออลมแห้งแท้นี่ เอ้ยลูกสาวกะไปใช่ลูกละ สบายดีก่อนสบายดีก่อนลูก โดย ไปทูจ้าก่อนมาลูกบ่เออไปไปจับมือมือเด้อ มือแม่เด้อไปทูจ้าเออ เอาไหมกัน มาทูจ้า อ่ะกราบสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงวันนี้พาน้องผิงมาไหว้ พระธาตุอิงห้างเนาะมาพระธาตุอิงห้าง ไงพี่ ให้เด้อ ไป ไปยังยังยัง ได้ได้ได้กำลังที่ออกโอเค ไม่รู้ป่ะ อืม ไปยังน่ะ <laughs> ให้พี่ดู โอ้ลมแรงขนาด เฮ้ยเฮ้ย พ่อไปถือปะ
อ่าบางทีก็ยังมีครอบครัวของนางใหม่เนาะ
เย็นย่านดง
ครอบครัวนางใหม่มาจากบ้านอาดานกับเอ้เนาะ พัฒนาสิ่งที่ตั้งกีบต่อมาในส่วนนี้ครอบครัวของนางตุ๊ก
เฮ้ยลูกละ บ่พูดลูกละผู้ผู้ผู้จ้าพูดลูกละไป
เนาะนางตุ๊กอาภวันเนาะ
ผู้จ้าพูดเนาะ
มาจากบ้านสะพานใจของครอบครัว ที่พันกีบและต่อมาอีกก็ยังมีครอบครัวเมทูลเนาะมาจากบ้านนาเรา ของครอบครัวหาที่พันกีบต่อมาอีกก็ยังมี
ไปให้ย่ามัดแขนไหนบ่ ไปไปทูจ้าก่อนไปไปทูจ้าก่อนไป
เมติกเนาะ
เดี๋ยวมาให้ย่ามัดแขนหน่อยเด้อลูกเนาะ
นาเรา สามสิบพันกีบนะครับเด้อสาธุครับ
ไปไปทูจ้าก่อนเนาะ
อ่าในการก็ขอขอบขอบใจ
เออ
น้องพ่อแม่พี่น้องเฮาคงมีจิตใจใจสถานแรงใจกับพี่น้องเด้อ
คนหลายซ้ำ เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าประธานในเวทีบริการรับการของพวกเขาเนาะแต่หันหน้าหันตามาพี่น้องมาบุญกัน
เฮ้ย เฮ้ย เป็นยังดูนะ
อาจารย์ก็มีนางตุ่มเราบ้านคุณสว่างเมืองสองคนหนึ่งแสนกีบนะครับเด้อเราขอบขอบใจกับชาวตาหลายๆเราบุญคำนำสู้เด้อ
ไปจุดจุดเทียนก่อนไปจุดเทียนหนูไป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 กราบทูจ้าไป ไป อ่ะ
อยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจ
เออพ่อคนยังมามาเลยดึงแขนอยู่ตอนนี้เห็นมุกงูลายเกิดขึ้นเนาะ
เด้อเนาะ อ่าบัดนี้ก็ยังมีครอบครัวของแม่คำมันนอวรสารในขณะนี้มาจากบ้านจอมเพชรตะเขตเนาะอาเขตขบวนโมทนาให้ปัจจัยหนึ่งแสนกีบต่อมานี่ก็มีครอบครัว ของทานคำชวนเนาะมาจากบ้านหนองผือโมทนาให้ปัจจัยมีโยหนึ่งแสนกีบต่อมาอีกก็ยังมีครอบครัวของ
ก่อนเลยลูก ไป ไปนั่นไอ้ซ้ายน่ะให้ซ้ายก่อนลูก
แม่ถงเกียงเนาะมาจากบ้าน
นั่นถ่ายเสียงกันแล้วนะซ้ายไปจุดรูปไปป้าเลยลูก
นาลี่น้อง เนาะ
เฮ้ยใช่จุดทูบป้าก่อน
บ้านหนองลี่เนาะ
โอ้ยอ่าสบายดี
เพิ่นโมทนาหาจิตพันกีบต่อมาอีกก็มีครอบครัวของทาน
เอาก็ลูกละให้ใช่ไปจุดให้ลูกอยู่ท่านี้อยู่ท่านี้
สีสุขเนาะมาจากบ้านหนองปากซองเนาะเมืองอาจสะพังทองสวรรณเขตหาจิตพันกีบต่อมาอีกก็ยังมีนาง
นี่คือต้นนี่ลูกละ เออที่ทูบถึงว่าฝากร้านเนอะ
สีสุขเนาะมาจากเมืองสองคอนโมทนาให้ปัจจัยไม่อยู่หนึ่งร้อยบาทได้รับแล้วเนาะ
เออ เออ ไปจะเข้าไปกราบกันไปไปของเออใช่ไหมมาเดี๋ยวจะมาอยู่น้ำน้องผิงค่ะ อืมไป ไปถ่ายเออใช่กันนะลูกละอาจจะเย็นเข้าไปกราบกันนะ ไอ้ใช่ไปจุดให้เนาะ จุดธูปก่อน คนก็หลายหลายมื้อนี้ แต่โบราณให้เมื่อวานนี่เนาะ อืม แล้วถอดเกิบเลยบ่ลูก ถอดเกิบเลย ไอ้ใช่มาแล้ว
หากวันนี้กายังมีครอบครัวของเมียคุณรอบเนาะ
ไอ้เจ้าเข้าไปกราบกันลูกไปกราบกันไป
มาจากบ้านเทพบางเหียงเนาะโมทนาให้มีปัจจัยพี่น้องแสนกี่พี่น้องพี่น้องเมืองสองคอนเนาะกันเนาะได้ครับไปดูเนาะแต่ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเนาะ
ไปกราบกันได้จะมาเอาน้องเด้อ อ่าถ้าใจเย็นค่ะ โอ้โห แม่นมาหา ไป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 ทูจ้าไปไปไปชาไปลูกไป ไปพี่พี่พี่ไปพี่ก่อนไปพี่ก่อน ไป
ไทยรุ่นนางได้ไทยเตอร์
เด้อ
เทปนะ
ใช่ไปนะ ป้าป้าไปให้เพิ่นผูกแขนให้ลูกป้าพี่พี่ ขอในไปลูกป้า ลูกพิงอย่าแล่นลูกละ <laughs> โอ้
อ่าบัดนี้ก็ยังมีครอบครัวของการกินที่เด่นเนาะเออมาจากเขตกองดงและก็ได้ยังมีโมทนาให้ปัจจัยเจ้าก็กีต่อมาที่ก็มีครอบครัวของชาวโลนเรามาจากบ้านที่สว่างมาเมืองสองคอนและก็โมทนาสองร้อยบาทนะครับไปดูพี่น้องเด้อ
ไปลูกไปถอดเกิบลูกละ ว่า เนี่ยผูกแขนให้ อ่ะมาพี่ลูกละมาพี่ อ่ะ อืม ใช่มามานั่ง มาพี่ลูกละมาพี่เข้าพี่ลูกละเข้าพี่ เข้าพี่ อ่ะ โอ้โอ้โอ้
อันนี้ก็มีครอบครัวทางจังหวัดมาจากเมืองเมืองเมืองอาจจะบริจาค สิบพันกีบสามสิบพันดอลลาร์เออขอบอกขอบคุณหลายๆเด้อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นค่า
หัวนะ
ให้ความทำให้ดีดีแห่งเด้อเนาะ
ไปไปจะเย็นอุ้มไปลูกไป ไป ใช่ตามหลังแม่เจ้าเข้าไปลูกไปดิ ให้ย่ามัดแขนให้บ่ให้ห้องให้ให้เด้อลูกเด้อให้นอนกลางคืนให้แอวเด้อ นางเล่าลูกหล่ะนางตั้งนางตั้งลูก นางเล่าลูก เออ ไอ้ลูกหล่ะน่ะน่ะ
สูงสูง
เจ้าเจ้าลงคือ คือว่าจะคือเจ้าอยู่บ่ โอ้ยเราหัว
มือนี้จะปูไปยักคนแล้วจัว ปูไปยักคนแล้ว สอง
สองคน
สองแม่นวะ ไปผู้ที่สองบ่
สวัสดีครับมาอีกแล้วจะเป็นสถานีก็ยังมีครอบครัวของไม่ออกเลยเนาะมาจากบ้านรับทรัพย์ที่ผ่าโมทนาให้ปัจจัย
อ่าได้แล้วบัดนี้
บาดีก็ขอขอบคุณขอบใจที่ผมเป็นพี่น้องขอบคุณที่ศรัทธาขอบคุณความเป็นเจ้าภาพทำบุญ ก็ขออนุโมทนาน้อมพี่น้อง
โอ้ยนะ
สิ่งอย่างนี้ในประกอบกัน
ด้วยยังนะ
ไปกันเนาะ
เพิ่นเพิ่นสิไปบอกเพิ่นใกล้เกลือปลาได้นะ
คนรับกันทุกมีจิตศรัทธาเลื่อมใสใจกว้าง
อ่า ไปว่าไปเกลือปลาเพิ่นก่อนบ่ มา เพิ่นเคยเกลือปลาได้มองได้ลูกมองได้เพิ่นเจ้าเคยไปเกลือปลานะมองได้
บ้านนาทรายนะ
ใช่ใช่ไปเลยลูก
แสนกีบเออครับ
ไปไปเกลือปลากันป้าถุงหนึ่งไป
คนทำเจ้าสัก
ใช่เกลือลองดูดิลูก
มีมีแห้งเออสุขกายสบายใจมันเยอะมันเยอะกันเลยเอออ่ะมีร่ำรวยถือห้อยอกโตมาหรอกอ่ะดีดี
พี่พี่
อ่าบัดนี้ก็มีครอบครัวของเอ่อพอออกมานเดินไปไหนเด้อ
เอาไปเลยลูก ขึ้น
เอ่อแม่ออกครัวเรามาจากบ้านหลักสามสิบห้าอนุโมทนาให้ปัจจัยมีเงินแสนกีบ หลังจากกรรมการก็ได้รับแล้วนอจากสาธุอนุโมทนานะพี่น้องเราคุณจิตใจ
ไปไปไป
ใส
ซื้ออาหารปลาก่อน
ศาสนาพี่น้องเราเราบอกเป็นเจ้าภาพเป็นประธาน
จริง
บริการรับ
นี่ก็เอาเงินให้ยายลูกอ่ะ
เออก็ขอให้มีอายุวันนักสุขภาพ
นี่นี่เอาเงินเอาเงินป้อนให้ยายลูกไปนี่เนี่ยอีกใบหนึง
ยามีแล้วพี่น้อง
เนี่ยยายเด้อ
สุขกายสบายใจ
เฮ้ยไปตู้ลูกหล่ะไป
แล้ววันนี้ก็ต้องมาอีกเป็น
ไปตู้
ครอบครัวพอคำสีเนาะเออพอคำสีเนี่ยมาจากบ้านคำแห้ง
เอ้ยมาลูกไป
บ้านบ้านบ้านเบงคำไหลเนาะขนาดเนาะเออพี่น้องทางบ้านเบงคำไหลเราวัฒนาให้ใจแก่กีบเนี่ยต่อมาอีกก็ยังมีครอบครัวของนางแก้วมาจากเมืองคำไหลเราวัฒนาหาที่กีบเนี่ยต่อมาอีกนี่ก็ยังมีค
ไป ทงเท่าไหร่ เอาทงหนึ่ง เอาทงหนึ่งไปลูกไปไป ไปปล่อยกันไปจับอย่าพาลูกล่ะอย่าพารถกันลูก นู่น อ่ะจับแขนน้องเลยจับแขนน้องกันลูก ไป ใจ อ๋อ ปฏิมาเกลือปลาเกลืออาหารปลา อ่ะเนาะ ใช่พี่ลูก หน้ามันบอกลายแล้ว มองนี่ได้ปล่อยเอียนปล่อยอย่างประจำเด้ อืม โอ้ เพิ่นได้เครื่องลายดิ
มันถึกเพิ่นน่ะนะ
<laughs> ตกเลยลูก อืม
ลงบ่เด้อ
อุ้มอุ้มหลานลงไป
บ่ได้ขึ้นเทิงหน่อยว่าเพิ่นโมโห
เพิ่นเทิงก็แหละเออเทิงเราเพิ่นบ่เห็นเห็นเทิงนะ
ให้บ่เห็นเลย
เพิ่นนะมันสูง
มาพาจากกระเป๋าแม่ ลงมาบ่ลงแง่นะ มันขึ้นเทิงง่ายแท้นะ เอาเบิ่งเด้อ ตกละนิ้วแตกปัง เออแตกปังโทษ
หัวแตก
เบิ่งค่ะ ค่ะเมียค่ะเมีย
<laughs> วันนั้นโทรศัพท์แล้วกระเป๋าเฮียเลย ให้น้องถามลูก <laughs> เคยมาปล่อย เกลืออาหารปลา ข้างในเสือรุดออกมาแล้วลูกเข้ามามาบันนี้ยันปลากัดขานะฮะ <laughs> พอใกล้โพด ขึ้นมาลูกปลาจะกัดขาเจ้า ขึ้นมาขึ้นมาเสียเย็นสิบัด บ่พอลูกพอพอไปลูกปะไปชื่อหนุ่มปะลูกปะไปทูจ้าปะเขาในปะหลายปะ ปะ ปะลูกปะ ทานแน่ทานแน่ทานแน่ น่ะเออใช่ลูกพิง พิงเสียเย็นอยู่พี่ลูก ป้าป้าป้าดิป้าเขาได้ป่ะลูกป้า ป้าจับแขนน้องเลยใช่ เอาเย็นรถพอได้ลูก
ต้องโทษที่
เอา อย่าเล่นลูกหล่ะอย่าเล่น
ขอบใจหลายขอบคุณขอบคุณน้ำเจ้าสัตว์ท่าทั้งครอบทั้งครัวเนาะมาจากปากเต้ไปแล้ว
หนาปักเลยลูก
โอ้ยคำบุญสู้ดีมีแห้งเด้อเนาะสุขกายสบายใจมันยืนมันเยอะขนาดเด้อ
เกือบพี่ให้เพิ่นพลาดมาเลย ไปเบิ่งส่งได้ส่งได้ส่งง่ายปะ
อาแต่ว่ายังมีอีกครอบครัวใดท่านใดเนาะมาจากไกลจากไกลมาเที่ยวในงานนมัสการพระธาตุคำปีนี้เนาะ เวลาหันหน้าหันตามาทางเวทีพระพุทธศาสนาไปแล้วเนาะเอ่อมากินมาทาน
สงสารไปนั่งปูอยู่ในพี่เนาะ
โมทนา อยากตักบาตรก็ได้ได้กันเด้อ บาตรใหญ่แล้วก็ของแม่เนาะใหญ่
อ่ะเนาะกลับ
ต่อมาก็ได้มีครอบครัวทานสม
ไปไปหาซื้อเครื่องปะ
นั่งพิมพ์ใจบ้านโนนสว่าง
บ้านโพนบกเมืองพลานไซมีปัจจัยโมทนาอีกสิบพันกีบสาธุ
ห้าสิบพันกีบพ่อค้อนบ้านโคกสะอาดหนึ่งแสนกีบ ครอบครัวแม่ตุ้ยพ่อคำหลาบ้านน้อง
แม่ออกจอยบ้านน้องเดินมีปัจจัยโมทนาเศร้าพันกีบสาธุ
หนึ่งแสนกีบแม่คำเดือน บ้านบึงละเก้าพันกีบแม่บุญสง
แม่ออกใบบ้านน้องเดินเศร้าพันกีบ
ยังไม่ออกใบ มึงว่าหมอยแม่จับไปเลย
เด้ออยู่ดีมีแฮนสุขกายสบายใจไหลทองทองไหลมา
หมอยแม่จับเลย
แม่ออกเซงมานี้บ้านสูนไซเศร้าพันกีบสาธุอายุมันคนยืนการบุญเมืองปรับปรุงสุขเย็นได้อยู่แม่เด้อ
ยืนว่ะ
แม่ออกน้อยบรรณาซิ่งมีปัจจัยโมทนาอีกห้าพันกีบสาธุ แม่ออกจอมสีบ้านเศร้าพันกีบสาธุขออยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ อ่าการบุญเมืองปรับปรุงสุขเย็น แม่ออกติ๋มบ้านซอกเศร้าพันกีบสาธุ แม่ออกไปค้ำบ้าน ยังสิงเมืองส้นเรามีปัจจัยโมทนา สิบพันกีบสาธุ
เนอะ กำลังออกบาทนี่ คนเริ่มลายแล้วเนาะ
ทองคำนำการทำทานทานเงินของแก้ว
ป้าไปหาซื้อหาซื้อเสื้อผ้าดีกว่าเอาเถอะหาซื้อได้กินเนาะบัดนี้เนาะสุดจ้าเลยเนาะ
อยากกินน้ำอยากกินน้ำไปเลย
ไปกินน้ำป้าจะป้าซื้อหมูลูกป้าไป สดอยู่ห้องหมูป้า ไป เห็นเนาะบัดนี้มาเอาเฮ้ยเฮ้ยพลาดพลาดพลาด ราคาชงนะ เอาไว้ลูกน้ำนะอันเอาเอาบัวเย็นเด้อ เอาลูกน้ำขวดหนึ่ง
อันนี้อ่ะขวดเดียวป่ะ
เท่าไหร่
ห้าพัน
กินไหมลูก เฮ้ย <laughs> มาพี่ลูกมาเต้นอยู่พี่มาเต้นอยู่พี่ เออมาเต้นอยู่พี่มาเต้นอยู่พี่เอาเอาเงินทอนนะพ่อนะ พ่อเย็นพ่อนะ อืม เอ๊ะเอ๊ะพอดพอดพอด เอ้ยเอ้ย อืมไปไป ไป อืมเอาบ่เอาบ่ป้าชื่อตัวชิวเมื่อกินบ่ กินกินน้ำเมื่อก่อนลูกกินน้ำเมื่อก่อนกินน้ำเมื่อก่อน
แซ่บจังไหม
เอาไว้ก่อนลูก นี่ก็หกพันเหมือนกันบ่ เออ เอาลายกับบุรุษบ่ เออแล้วแต่หกพันอืม
วันนี้เราขายแปดพัน
หกพัน ห้าก้อนเท่าไหร่สามสิบบ่ เอาห้าก้อนเอาแซบกันเด้อ เอาอย่างละสองลูกเพลงมาลูกล่ะ ป้ามาวันนี้อยู่หมากกระรูดเลย หาเอ้ยซ้ายไปเห็นเลยอ่ะจะเอ้ยซ้ายไปใส่บาทนี่ นี่มันกระรูดเด้ออยู่ในพี่ อ่ะ
มียังบ้างกับพี่
ตอนนี้หาพ่อก็ไปเห็นพ่อก็ใส่
บอลกูขึ้นบางที่นี่ได้บอล
มาลูกเอามา หาซื้อกระดาษชู่ก่อนเนาะน้ำผิงเนาะเป็นน้ำมูกละเลย ก็ได้ป่ะลูก เอ้แม่ย่อขึ้นก็ได้อืมเออ เป็นไรให้ก็ดิกให้ก็ดิกก็ลูกหลานอย่าพอถือเอื้อยเด้อ ถือเอื้อยเด้อ ตึม อ้า มีวันไหน ได้ปะ ได้ไหมยอเด้อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย กบกบกบ พักกันให้น้องลงกันดูให้น้องลงก่อน โอ้โหโอ้ คนหลายบุญมาทานนี่ฮัง ต้องให้เพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่นก่อนยังได้หาซื้อนู่นที่นี่ได้พาเพิ่นดิ่นก่อน นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยิ้ว อ่ะก็สิประมาณนี้ก่อนอยู่ใน มากระดูดเนาะเดี๋ โอ้ <laughs> เดี๋ยวพาไปดิ่นก่อนเดี๋ยวดิ่นซะหน่อยเดี๋ยวจะพาไปออก เนี่ย เปิดผ้ามาวันนี้ออกจากมักตะลุดแล้ว โอ้พ่อทั้งพ่อบัดนี้ โอ้ย ไป พาบ่ได้พาเข็มตะลุดบ่ไหวเมื่อยแล้ว อืม นี่ก็เป็นกระปุ่น อันกระปุ่นแซ่บ อ่ะ อ่ะเปิดผ้ามาบัดนี้เห็นเอ้ยชายบัดนี้ <laughs> เห็นเอ้ยชายกับหน้าแม่บัดนี้
ท่านผู้ใดที่ว่าบ่เฮิน
เพราะว่าไล่จับเพิ่น
ไปไวสวับสวับแม่ทาแล้วเพิ่นว่า
ไม่ได้หาซื้อได้กินใช่ซื้อบ่ได้ใช่
แล้วบ่มักทาแล้วบ่มักก็เลยบ่เอาเพิ่นว่า
ไล่ไล่ยังตัวน่ะ
โอ้ยจังซั่นบ่แม่ทาแล้วติดใจนะหลายคนบอกว่าหอมเนาะคือว่าอีแม่บอกว่าอันออกมาสิซื้อซอยว่าซั่นเว้าตอนใดลูกว่าซั่น
อีได้สุดเลย เออ
เว้าตอนอีแม่สิเข้ามาเด้ว่าซั่นเด้เนาะเออ
ก็ว่าเก่งกันดีเนาะ
นวดคลายเส้นมีแฮงเด้อจ้าเด้
อ่า
อเนาะ
อ่า
แม่ท่านเสื้อแดงทางนั้น
ไป อ่าตอนนี้เปิดผ้ามาซื้อปลาหมึก ไข่แห้งโพด ติดบ่เลย เออซื้อปลาหมึกเพื่อกิน แม่น ของร้านเขาก็แย่งจริงกันได้ ซื้อปลาหมึกอ่ะ เงินพวกข้าก็จนเรือธง บอกไปคุยแล้ววะ ไปหน่อยเลยบ่ญาติ เอาซื้อได้กินกับเมื่อแล้วเมื่อยแล้วบัดนี้เมื่อยแล่นรับเจ้าน้องพิง มาเด้อพะยะ อ่ะ ของน้ำใช้ห่าของป้าห่า มันกำลังลังมาหลายแล้วบัดนี้คำนะคำมานี่ อ่ะหาเงินจ่ายเพิ่นก่อน